เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาว Papatsara Yaemprakhon ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสิริเบญญาลัย สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับบริบทของโรงเรียนสิริเบญญาลัย เป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณประโยชน์ ด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย และบริเวณใกล้เคียง โดยไม่เลือกสถานะทางสังคม ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างบูรณาการ เนื้อที่ของโรงเรียนสิริเบญญาลัยทั้งสิ้น 6 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย มีแนวคิดและนโยบายในการจัดการศึกษาให้แก่เด็กระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงขอพระราชทานชื่อโรงเรียน และพระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรพระนามาภิไธย ประดับที่ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่สถานศึกษา และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาคนให้เป็นพลเมืองดี มุ่งหมายให้เยาวชนเป็นคนดีของชาติ คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเพื่อเป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนสิริเบญญาลัย โรงเรียนซึ่งเป็นแหล่งรอบรู้อันประเสริฐ เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย จึงมีความมุ่งหมายให้โรงเรียนสิริเบญญาลัย เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีความพร้อมทางด้านกายภาพ และคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ และการจัดกิจกรรม ตลอดจนเป็นศูนย์รวมการบริการ และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธา ส่งบุตรหลานเข้ามาในโรงเรียน ชุมชน และโรงเรียนมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน สร้างสรรค์ให้โรงเรียนน่าอยู่ ครูนักเรียนมีคุณภาพ และเป็นสถานศึกษาที่ดีมีมาตรฐาน อยู่คู่ชุมชนแห่งนี้สืบไป ทั้งนี้จากการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมา และการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ พบว่านักเรียนยังขาดทักษะในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การฝึกฝนทบทวน การทำการบ้าน การอ่าน ตลอดจนการทำแบบฝึกหัด และการค้นคว้า บางเนื้อหาที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน นักเรียนบางส่วนยังไม่มีนิสัยในการรักการเรียนรู้ เมื่อรู้สภาพปัญหาแล้ว จึงนำข้อมูลที่ได้มาเป็นแนวทางในการเสริมสร้างการเรียนรู้ และพอจะสรุปได้ว่าแบบฝึกทักษะพัฒนาการเรียนรู้ เป็นหนังสือที่จัดทำขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เป็นไปในทางส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการฝึกฝนทักษะในด้านต่างๆ รักในการเรียนรู้มากขึ้น การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยการนำบทเรียนสำเร็จรูปมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และการทำแบบฝึกหัดด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ และเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เกิดความซาบซึ้งในคุณค่าของการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเสริมสร้างทักษะและนิสัยในการเรียนที่ดีให้แก่นักเรียน บทเรียนสำเร็จรูปจัดเป็นสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง ที่ผลิตขึ้นมาอย่างมีระบบ มีความสอดคล้องกับเนื้อหาและวัตถุประสงค์ สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเรียนรู้ของนักเรียน ให้บรรลุจุดมุ่งหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นนวัตกรรมทางการเรียนรูปแบบหนึ่ง ที่เน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตามความสามารถและความสนใจ ทุกคนมีโอกาสได้ใช้ความคิดอย่างเต็มที่ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งบทเรียนสำเร็จรูปจะใช้เวลาน้อยในการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ช่วยให้ผู้เรียนเรียนได้อย่างเป็นอิสระ ผู้เรียนสามารถประกอบกิจกรรมการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้จากคำแนะนำที่ปรากฏอยู่ในบทเรียนสำเร็จรูป เป็นไปตามลำดับขั้นตอนด้วยตนเอง และบทเรียนสำเร็จรูปยังมีผลต่อการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ และสามารถหาคำตอบของปัญหาได้ด้วยตนเอง รู้จักคิดและแสวงหาความรู้เพื่อเชื่อมโยงความคิดไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหา และสร้างสิ่งใหม่ๆต่อไป สามารถประกอบกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้จากคำแนะนำที่ปรากฏอยู่ในบทเรียนสำเร็จรูป เป็นไปตามลำดับขั้นตอนด้วยตนเอง และบทเรียนสำเร็จรูป มีผลต่อการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนนั้นสามารถค้นคว้าหาความรู้ และหาคำตอบของปัญหาได้ด้วยตนเอง รู้จักคิดและแสวงหาความรู้ เพื่อเชื่อมโยงความคิดไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหา และสร้างสิ่งใหม่ๆต่อไป ครูผู้สอนสามารถสร้างบทเรียนสำเร็จรูป ที่จัดเนื้อหาและกิจกรรมการสอนให้เหมาะสมและดึงดูดความสนใจ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ โดยนักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ จากการศึกษาที่ปฏิบัติ ความสัมพันธ์จากสิ่งที่พบเห็น รวมกับความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่เดิม เพื่อประโยชน์ในการหาความรู้ใหม่ ทำให้นักเรียนนั้นสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้ เข้าใจสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางวิชาการของนักเรียน รวมทั้งทักษะทางสังคมและจริยธรรม ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเยาวชนในยุคปัจจุบัน นักเรียนจะเกิดความรู้ที่หลากหลาย และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้เนื้อหาประสบการณ์ที่เป็นนามธรรมได้ นอกจากนี้ บทเรียนสำเร็จรูปยังเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างนักเรียนกับครู ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยครูผู้สอนคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆ อย่างไม่เบื่อหน่าย และไม่ย่อท้อต่อการเรียน อีกทั้งยังเป็นการช่วยฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และความสำคัญของบทเรียนสำเร็จรูปดังที่ได้กล่าวมานั้น ทำให้ผู้สอนสนใจที่จะพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปมาใช้เป็นเทคนิคในการเรียนการสอน และการนำเสนอเนื้อหาเรื่องไฟฟ้า โดยออกแบบและพัฒนาให้เป็นบทเรียนสำเร็จรูปที่มีความเหมาะสมต่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อันจะช่วยให้นักเรียนนำความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า และเพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิผล อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาการเรียนการสอน และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีการศึกษาต่อไป จากปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และความสำคัญของบทเรียนสำเร็จรูป ดังที่ได้กล่าวมานั้น ทำให้ผู้สอนสนใจที่จะพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูป มาใช้เป็นเทคนิคในการนำเสนอเนื้อหาเรื่องไฟฟ้า โดยออกแบบและพัฒนาให้เป็นบทเรียนสำเร็จรูปที่มีความเหมาะสมต่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อันจะช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า และเพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิผล อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนและนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาต่อไป ขอขอบคุณค่ะ